สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Scarlet Ohger หรือว่าคุวากาตะ Ohger กีฬาของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่อยู่ในซูเปอร์เซนไตนะครับ เรื่องขบวนการจอมราชันคิงโอเจอร์นั่นเองนะครับ ก็ถามว่าเพิ่มใน Rider Blox ได้ยังไง เพราะว่ามันคืออีเวนต์ collab อะไรของลุงพีนั่นแหละนะครับ ก็วิธีการที่เราจะรับตัวละครนี้ได้นะครับ ทุกคนจะต้องทำ quest จากกีฬาฮัสตี้ก่อนนะครับ ก็ให้ทุกคนตามผมมาได้เลย เมื่อเรามาถึงก็ให้คุยกับกีฬานะครับ เมื่อเราคุยกับกีฬาเราก็จะได้ตัว quest มานะครับ ซึ่งตัว quest ของกีฬาเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะต้องฆ่าตัวโอคุกาตะโอเจอร์หรือว่า Scarlet Ohger นะครับหนึ่งรอบ ซึ่งวิธีการที่เราจะไปสู้กับตัว Scarlet Ohger หรือว่าคุวากาตะโอเจอร์นะครับ ให้เราสังเกตพื้นที่แบบนี้นะครับ ถ้าเราเจอก็ให้เราเข้าไปด้านในนะครับ ก็คือให้เราไปยืนรอด้านในได้เลยนะครับ เมื่อเรายืนรอด้านในแล้วเนี่ยตัวเวลามันก็จะนับถอยหลังเรื่อยๆนะครับ เมื่อเวลานับถอยหลังจนครบนะครับ เราจะต้องสู้กับตัวมอนทั้งหมดสาม wave นะครับ ซึ่ง wave แรกกับ wave สองเนี่ยนะครับนะ เราจะต้องสู้กับตัวบัคนารักก่อนนะครับ ส่วน wave ที่สามหรือว่า wave สุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะมีตัวคุวากาตะโอเจอร์หรือว่า Scarlet Ohger มาเป็นบอสมาสู้กับเรานั่นแหละ เมื่อเราตีเสร็จแล้วก็ให้เรากลับไปคุยกับกีฬาเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อทุกคนส่ง quest ให้กีฬาเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมนะครับ ก็คือ Conqueror Crystal หนึ่ง อัน แล้วก็ Conqueror Fragment อีก แปด อันนะครับ Conqueror Crystal นะครับ ทุกคนสามารถได้จากการ craft จาก เอ็น พี ซี Crafter ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการกดคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ แล้วก็ให้ทุกคนมาที่หน้า อีเวนต์ได้เลยนะครับ ตัวหนึ่ง Crystal จะใช้ทั้งหมดสอง Fragment นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยทุกคนจะ craft ก็ได้หรือไม่ craft ก็ได้แล้วแต่ตัวทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าตัวทุกคนเนี่ยจะมีตัวคริสตัลทั้งหมดหนึ่งตัวที่ได้จาก quest กีฬามานะครับนะ ส่วนตัว Fragment เนี่ยวิธีการที่เราจะได้เพิ่มนะครับ ก็ต้องตีบอสคัวกาตะโอเจอร์หรือ Scarlet Ohger อยู่แล้วนะครับ เมื่อมีของครบก็ให้คุยกับกีฬาอีกรอบนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวมเกราะราชัน ก็สำหรับตัวขั้วกาตะโอเจอร์นะครับ เมื่อกด B นะครับ จะเป็นการขี่ขั้วก้อนแบบนี้นะครับนะ และเราสามารถพาตัวขั้วก้อนบินแบบนี้ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นท่าการโจมตีของตัวขั้วกาตะโอเจอร์นะครับ เมื่อกดคลิกซ้ายจะเป็นตีธรรมดาแบบนี้ ต่อมาคลิกขวา โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ทั้งหมดของตัวขั้วกาตะโอเจอร์กันเลย skill แรก skill E Scarlet Strike นะครับ ต่อมา skill ที่สอง skill R Scarlet Garbage นะครับ ต่อมา skill ที่สาม skill C Scarlet Absorb ต่อมาสกิลสุดท้ายสกิล V Scarlet King นะครับ อีกสกิลหนึ่งนะครับก็คือเมื่อเรากดคลิกขวาแล้วกด V ก็สกิลทั้งหมดของคุวากาตะโอเจอร์ก็มีเท่านี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับนี้ก็ไปแล้วครับ bye.